ให้ เท่าเทียมกันนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเราฟังบัณฑิตทัศกุลนะครับ เป็นสสบัญชีรายชื่อสัดส่วนชาติพันธุ์พรรคก้าวไกลนะครับ ก็ผมเป็นชาติพันธุ์ม้งนะครับ แต่ผมเป็นตัวแทนของทุกกลุ่มชาติพันธุ์ในการเป็นตัวแทนในสภาในการต่อสู้เรียกร้องเรื่องสิทธิ์ของให้แก่กลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
สวัสดีครับทุกคน ขอเสียงให้หัวหน้าหน่อยเร็ว สวัสดีนะครับ ผมเก่งนะครับ ปรัชญาบุญกิจ ผู้สมัคร ตากเขตสามนะครับ วันนี้ทำหน้าที่เป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวให้สสปอนด้วยนะครับ ยังไงพี่ๆนะครับ อยู่เขตนี้อยู่เขตสองอยู่พบพระแม่สอดนะครับ มีญาติอยู่ทางแม่ระมาท่าสองยางหรือเขตสามนะครับ ยังไงก็ฝากเก่งไว้รอบหน้าด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ สนิวานบัวบานนะคะ เป็นสสบัญชีรายชื่อนะคะ คนจังหวัดตากโดยกำเนิดนะคะ อยู่อำเภอเมืองตากนะคะ มาพบพระหลายครั้งแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเรามาทีมใหญ่เลยนะคะ มาพบปะพ่อแม่พี่น้องพบพระอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับผมโตโต้ปิยรัตน์จงเทพนะครับผู้แทนราษฎรเขตพระโขนงบางนาวันนี้ไม่ได้มา พื้นที่ตรงนี้สักครั้งครั้งแรกในชีวิตนะครับวันนี้มาในนามของกรรมาธิการความมั่นคงและกิจการชายแดนเนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับอยู่ติดชายแดนก็จะมารับฟังปัญหาพี่น้องประชาชนครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สสป๊อปกิติรันครับ สสเพื่อนบ้านอยู่จังหวัดนครสวรรค์ครับ วันนี้มาลงพื้นที่กับท่านประธานที่ปรึกษากับเพื่อนสสของผมเนอะหลายคนบอกว่าสสตากมีสองเขตไม่ใช่สองเขตนะครับ มีทั้งสามคนปรบมือให้คนจังหวัดตากและสสจังหวัดตากครับเป็นกำลังใจครับขอบคุณนะครับ
อ่าโอเคก่อนก่อนลงไป เดินเล่นสักเล็กน้อยใครจะมาไล่ให้ลงเวทีก็ยังไม่ลงถ้าเรายังไม่ได้เซลฟี่กันก่อนโอเคไหม เอาเอาเป็นวิดีโอนะจากขวามาซ้ายวิดีโอไปที่ไหนแล้วตบมือเข้าหา อาวิดีโอหน่อยละกันแล้วเดี๋ยวเข้ามาทางนี้จะกลับมาอีกทีนะครับเอาฝั่งขวาพร้อมไหมพร้อม พร้อมไหมพร้อม โอเคสามสองหนึ่งเอาไป เอาตรงกลางเลยเร็ว เอาฝั่งซ้ายอ่ะ โอเคกำลังกลับไปอีกรอบนะครับไปยาวไปยาวไปยาวไปแล้ว โอเค ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไม่ดึงนะครับไม่ดึงนะครับขอไม่ดึงนะครับ ขอไม่ดึงนะครับ ขอไม่ดึงนะครับ